สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สู้งานกันต่อครับ ลุยงานกันครับ เช้าวันนี้ครับ วันนี้เราก็ ถือว่าเป็นทีมโทหนึ่งที่สมบูรณ์แบบนะครับ เนื่องจากว่าอยู่กันครบเลยครับทีนี้ นี่ฮะ
พวกฟ้าไทย450
เดี๋ยวจะไปดูเสี่ยบอยบอกไปเชื่อมฝาท้ายมาโดนไป450 บาทครับ
เอาว่าฟ้าไทย450นะโอ้ยเชื่อฟ้าไทยมากมันก็พอยากเกือ
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับฝาท้าย 450 เสี่ยบอย ตอนนี้ก็อยู่กันครบนะมะนาว อินดี้ อีแก๊สนะฮะม้าขาว
เจ้าที่รถออกจากกันแล้ว
ต่อตั้มนะครับ
ฟ้าไทยเสื้อฟ้าไทย450 บาท
ส่วนฝั่งนี้ก็ทีมนตินครับ ทีมลำดวนบ้านอูโลกครับ ก็ชื่อตินเหมือนกัน นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ทีมงานโทรหนึ่งเรา ไม่ต้องไปถามว่าทอทงไปไหนเด้อทอทงรถพังครับ แต่ว่านี่ก็คือถือว่าครบทีมฮะ ถือว่าอยู่ครบเดี๋ยวทอทงก็จะมาครับทอทงมา แต่ว่าจะมาช่วยใครขับก็มาดูเอานะครับ มาดูฝาท้ายครับ
ฟ้าไทย450
แล้วทำไมไม่เชื่อมนี่ให้จบไปเลยนี่
นะ บ่ได้เสื่อม
โอ้น่าจะเชื่อมไปน้ำเลยนี่
ว่าไงนี่แม่
นี่ครับ
นี่แม่เพชรอร่อยแม่โอ้ยก่อนละเงินหลาย
โดนไป400ครับสีฟ้าครับ 400ถ้าไปเชื่อมกับช่างบ๊อบนี่100
โอ้ย
เดียว
โอ้ย คันไปเสื่อมบานเฮาเนี่ยหมดที่แผลนี่ร้อยเดียวยังไร
100 เดียว ครับลวดเชื่อมเมด3 เส้นพ่อ
โอ้ย
เส้นละ20 บาท
แต่
ค่าไฟอีก40 บาท
แอดว่าอุ้ย คนว่า ของเจ้า400ของข่อยว่าแม่นที่400กันพ่อคนว่า
นี่ครับมาแล้วครับมาแล้ว ทีมงานเราครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันแบบครบสมบูรณ์แล้วนะทีนี้ บอย ซาวนี่ก็ไปนอนกับเสี่ยแอดครับไปอยู่เป็นเพื่อนแอดน้อยร้อยลีลา
โอ้พัดหนูขึ้นเนี่ยแซ่บครับ
เพราะว่าที่นู่นไม่มีเพื่อนครับ แมคโครยังทำไม่เสร็จครับยังเอาไปซ่อมอยู่ วันนี้จานชูก็ได้เมียใหม่ครับ โอ้ ใบแท็กเบลเลอร์เลย นึกว่า200ครับใบแท็ก ใบใหญ่มาก แต่ฟันหลอ ไอใบแท็กฟันหลอครับใบแท็กหัก แล้วส่วนฝั่งนี้ก็กำลังรับประทานอาหารกันนะพี่น้อง อ่ะจะพาไปดู แซบแซบแซบพาไปเบิ้งขั้วอีกขั้วหนึ่งครับ ได้ยังกินเนาะวันนี้เนาะไปเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย นี่นะครับชีวิต คนทำมาหากินขับรถดำรถแมคโครครับก็จะอยู่กินกันอย่างนี้ครับนี่ ก็จะอยู่กันแบบอบอุ่นนะครับ อยู่แบบพี่แบบน้อง แบบ น้าลุง นะครับ แซ่บบอแซ่บบอ ครับกินแล้วครับเรียบร้อยครับ ไข่ดาวนู่นแล้ว <laughs> กินไข่สูงเลยไข่ดาวเลย ไข่สูง
เลี้ยงลูกกินเลี้ยงง่ายเนาะ
กิน ไข่อยู่เทิงฟ้าครับ อาหารญี่ปุ่นเนาะ
อาหารชั้นสูงนี่
ก็ได้คันใหม่มาสงสัยแรงกว่าเดิมเนาะ
ยำปลากระป๋องฮะ
ก็คันใหม่มาสงสัยแรงกว่าเดิมเนาะ
โอ้จวดจาดเลย
มันไม่ค่อย รวมก็
นี่ครับทีมงานกำลังทานข้าวกันครับได้ข่าวว่า แอบไปนอนกกเมียบ่นี่ เอ๊ะ
ถ้านอนพักเลย
<laughs> เอ๊ะยิ่งอยู่ใกล้นี่ไม่ได้แล้วเนี่ยตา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 ย ต้องให้นตินพาไปอยู่ไกลๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปพอจะ
เออนู่นเลยไปอยู่ส้มปล่อยนู่นน่ะ ทีนี้สมชื่อแน่นอนส้มปล่อย <laughs> โดนปล่อยแน่
เธอมาคนเราขโมยนู้บอลไอ้เหี้ยยับอ่ะ
บดหมดกี่จานแล้ว
เดินง่ายเนี่ยนะเดิน เดียว
จานเดียวพอใช่ไหม โอ้
สองสามรอบ
นี่ครับ
ตัวพวกที่บ้านใบไงนะพูดง่าย
เดี๋ยววันนี้อย่าปล่อยให้จะบดละสายตาเด็ดขาดเพราะมันจะแอบ ชิงทางอื่นครับ เราต้องชิงกับมันก่อน <laughs> แซ่บวะน่ะ
อร่อยอร่อย
โอ้อย่านอนรับมาขึ้นนี่ก็รับสบาย
แมน
โอ้
กินเราแล้วไปกินยาอีกก็
โอ้ยที่น้องสุดยอดเลยเรา ดึกอย่านอนหลับสองคนเพิ่นเมื่อคืนนี่ <laughs> เอาจนพันศาสตร์มาเป็นเว้ย <laughs> นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ
มา
ใกล้
น้ำเมื่อวานเลยเอา
เดี๋ยวมื้อนี้ละสิโทรไปกวนป้าหน่อย สิมาบ่มาสิว่าสิละ <laughs>
อยู่เลยอยู่เลยยกปลาเลยแบบนี้เลย
นี่ก็เรียบร้อยครับกับข้าวโอ้
ไงดิ
ดูนี่
จับไงดิ
หม้อใหญ่เลยหม้อเดียวจบครับ ร่วมกัน กับข้าวอย่างนี้กินง่ายๆครับอยู่อย่างนี้แหละ เอาเบิ่งเอาเด้อลูกเมียหมู่เจ้าเด้อเบิ่งเอาเด้อลูกเต้านี่ บ่พอลำบากซำใดนี่
ว่ายามกินไปเลยเจ้าบ่มาตาย
เออพะย่ำใส่อย่าจมเล่าหลายเด้อ
แม่นไงได้
เออ หมู่เจ้าเบิ่งไว้นี่พะย่ำนั่นน่ะ เอิ้นบ่ปากบ่ติงว่าซั่นว่า บอกเฮ็ดหยังก็บ่เฮ็ดว่าซั่นหมู่เจ้าเบิ่งแหน่เราอยู่นี่
ยามกินปลาแดกก็บ่มาตายเนาะ
เออ นอนก็บ่ได้นอนเสือนอนสะไอ้สาดคือหมู่เจ้าเด้อ หุ่นคดอยู่ในรถหุ่น เบิ่งไว้เบิ่งไว้มนุษย์เมีย <laughs> วันนั้นจมให้ไปหาเงินจังไดเพิ่นว่า แม่นบ่ <laughs> เออไม่ให้ผู้ใดล่ะอย่าว่าจังสั่นติล่ะ <laughs> อ้าวไปแล้วครับโอ้ทำไมตักไวแท้ โอ้ ไปเลยได้ไปเลย เราถอยมาหน่อยเรา วู้ เราเอ้ย เราไม่ได้ยินอีก อ่ะเดี๋ยวจะไปถอยรถก่อนครับตะโกนบอกเราไม่ได้ยิน ตอนนี้ก็เที่ยวแรกออกไปแล้วครับมะนาวฮะ มะนาวออกไปแล้ว วันนี้เราก็จะเปิด ตัวเจ้าวาเลนไทน์กับทีมงานโทหนึ่งทีมหนึ่งอย่างเต็มตัวนะครับ เพราะว่าทีมที่อยู่บ้านกรวด หยุดงานชั่วคราวครับเนื่องจากว่าต้องเอาเจ้า คันนี้มาที่นี่นะฮะเจ้าพายุก็จอดอยู่บ้านครับ ยังไม่ได้เชื่อมบุกกีครับ เราถอยหน่อยดิ เอ๊ะเราไม่ถอยเลย เราไม่กล้าถอยครับ เรายังไม่เคยถอยดินถอยรถใส่ดินกับแมคโครนะ อันนี้เดี๋ยวผม ต้องขึ้นไปถอยดินแล้วครับนี่ฮะมากันครบทีมแล้วครับ อยู่กันเต็มเลยพี่น้อง เดี๋ยวขอขึ้นรถขยับรถก่อน ถอยเทียบท่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็ใส่ดินฮะ เจ้าอินดี้ใส่ดินกับวาเลนไทน์ครับผม รถเสียตินทุกคันนี่จะมีชื่อทุกคันนะฮะเขาจะตั้งชื่อให้ทุกคันเลย นะครับ แกตินจะตั้งชื่อให้ทุกคันแต่พูดถึงเราก็ตั้งชื่อให้เป็น กิจจลักษณะเฉยๆนะครับไม่ได้ว่า จะเอาอะไรมากมายหรอกนะครับ มันจะได้เรียกง่ายนะครับจะได้เรียกง่าย โอ้ไวอยู่ครับไวอยู่ ถือว่าไวอยู่นะครับ ตอนนี้ฝั่งนู้นก็เริ่มออกตัวกันแล้วครับนู่นไปกันแล้ว ตอนเช้าๆก็ยังดีหน่อยนะฮะไม่ค่อยมีฝุ่นเท่าไหร่แต่สายมานี่โอ้โหดูไม่จืดเลยครับพี่น้อง ใครที่ใส่ดินไปแล้วก็ออกไปเลยครับ ออกไปแล้วเจ้าโบ๊ทกับมะนาวครับไปนู่นเลยไปริ้วเลย เดี๋ยวก็ ทีมงานเราครับนี่อยู่นี่หมด นอนัทเฮลบอเจ้ายักษ์วันนี้จอดก่อนนะฮะเนื่องจากว่านอนัทไปทำธุระส่วนตัวครึ่งวันครับ ก็จะอยู่กัน5 คันครับวันนี้วิ่งกันอยู่5 คันครับทีมงานเราก็ถือว่าโอเคครับกลับเข้าทีมกันจะครบแล้วครับ แต่ถือว่าเป็นทีมที่สมบูรณ์แล้วล่ะ เนื่องจากว่ารถทอทงพังเนาะไม่ได้ไปไหน นะครับ ส่วนต่อแต้มนี่ก็พังเหมือนกันครับ ยังไม่ได้ไปไหนเหมือนกัน โอเคครับ เรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับพี่น้องไปแล้วครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ้าย